สวัสดีสบายดีจ้าพ่อแม่พี่น้องเบิร์ดสุโขสุคนมาพบกับสาวเจียวอีกแล้วพี่น้องมื้อนี้สาวเจียวสิมาตำซั่วข้าวปุ้นกินจ้ะตำกุซั่วข้าวปุ้นกุ้งสดมื้อนี้ <laughs> นะพี่น้องเดี๋ยวเฮามาแกะกุ้งก่อนด้วยจ้ะ
เด็กขวบหวยบ่ เด็กขวบไม่น่าไปบ่
แกะกุ้งก่อนรับแปลกเฮา
ไปหาสหรัฐนี่แค่ขวบห้องสิ
ปาดก่อน เห็ดมันจะเจือจ้ะเบิ่งเบิ่งก่อน ตั้งแต่เช้าเลยพี่น้องเอ้ย แต่ว่าถ้าเรามีกลิ่นทำได้ล่ะ เรียบร้อยแล้วจ้ะเดี๋ยวเราไปล้างน้ำความสะอาดก่อนแล้วก็ใส่ล้างน้ำเกลือมันแบบ รับกลิ่นก่อนจ้ะ ใส่เกลือ <laughs> ใส่น้ำตาลจักสูตรได้พี่น้องเอ้ย นี่ใส่เกลือกับน้ำตาล เดี๋ยวก็สิมาล้างด้วยน้ำอีกที สูตรเขาเองละกัน คือสูตรเขาเองว่าพี่ไปเฮ็ดตัวเองสิอะเนาะ มีแต่ก็แซ่โซดาเนาะ เพื่อไว้มันข้าวเนาะไม่อยากมันข้าวนะจ๊ะ ป้าพี่น้องเอ้ยเขาจะใช้มาหลอกมาเล่นยังเรียบร้อยแล้วปรุงแล้วเริ่มถ่ายได้ยังจบที่ <laughs> ตลอด นะเฮาบ่ได้ปรับแสงได้พี่น้องกล้องเฮาบ่ได้ปรับแสงหยังเพราะว่า แดดมันกระทบหน้าเฮาเนาะมันเลยแบบออกเหลื่อมๆ พอละ พอดีละ ใส่ข้าวปุ้น
ของกิโล
กุ้งสด
กิโลตัวหนึ่งนี่จะมีจะโต
พี่น้อง
พาที่จะมาตาม แสบปิ้งไก่เนาะ
เรียบร้อยพี่น้องตำซั่วข้าวปุ้นใส่กุ้งสดนะไปเดี๋ยวมาสู่แม่ให้กินเลยจ้ะ ไปพี่น้อง ลงมาง่ายไปพี่น้องกินเลยบัดนี้เบิ่ง ชิมชิม ชิมเท่าไหร่นี่
อะไรที่บ่ขึ้นเธอ
โอ้ อืม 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 เดี๋ยวสิวันนี้เป็นไปแล้ว
อืม ตัวนี้มันห่าง
แล้วแซ่บกันไปหน่อย กินกับผักนี่ กินกับผักนี่เอากินมาหอม แซ่บ มันกินยังไง
กินกันแล้ว
มากินแล้ว แอบ ใส่ไปผักเอา
เสียบ่
อืม
แซ่บเนาะ
ยุบ ผัก โอ้
ออกหาแม่
กินกับผักยังหอมครับแม่ มันจะตัดกัน ข้าวก็หอมด้วยจ้ะ เดี๋ยวได้ มีหนามไม่สดก็สิขากมา อันนี้ มันบ่เป็นหนาม กระปุ่นมันดูดน้ำแต่อยากให้มีหนามลายใส่ หนามมะขามเปียกจ้ะ ผักก็มีงานสิดิบมันมีหากอยู่ ใส่ สวยงาม อู้ คำนี่ มาพี่น้องจะแซ่บด้วยกัน บีบใส่นี่มันจะคล้องมากิน
เอานี่ได้ใส่เลย
บีบมะนาวใส่กุ้งจะคล้องมันจะคล้องมันบีบตัวอื่น
ใส่
สมมามือ
อืม เอาอีกก็ผัก ผักนะ
ผัก สดได้บัดนี้พี่น้องเอ้ย สดแบบนี้ มักเถิม แซ่บ นั่ง คนละโตกับแม่ฮะบัดนี้พี่น้อง บ่ สดก็คักก่อน
กระดิ่งนี่บ่เอามาใส่
หือ เออ ร่มเย็น คลิปแบบเพียงเนึก เบิร์ดแล้วแม่จะเจียวเขาพูดว่าเพิ่ม ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องก็ติดตามกดไลค์กดแชร์และอย่าลืมคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจสาวเจียวเด้อจ้าเมื่อนี้สาวเจียวกับแม่ก็ขอโตจบคลิปอันนี้เลยจ้า สวัสดีสบายดีจ้า
บ๊ายบาย
<laughs>